อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮี สิมาเฮ็ดหยังสิมาเก็บผักสลัด เก็บผักสลัดไปกินกับไอ้ เมี่ยงหมู โว้อยู่จะบ่จะไปจ้อยหาสัวกล้องงวย <laughs> เป็นจั่งซี้ตั่วชีวิตข้อยนี่ สมบูรณ์แบบบ่ได้เลย มันสมบูรณ์แบบบ่ได้ เออ กล้องก็บ่สามัคคี กล้องก็ซะแม่นบ่ดี กล้องนี่จะแม่นทรยศ <laughs> ลำบ่ดีไปโทษปี่โทษกลอง แล้วมึงเจ้าของตั้งบ่ดี ตั้งกล้องบ่ดีไปหาว่าให้เขา ตัวยุงกัด โอ้ยุงมาหลายแต่ในสวนนี่แหมงามงามพี่น้อง ถือเอาก็ได้วะ โอ้โหสิแม่นงาม ถ้าเราเด็ดเอามันก็แตกยอดขึ้นมานำเรื่อยๆเนาะ แตกใบให้เรากินไปนำเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าเราถอนนี่ติ คราวเดียว ตายแอกแลก ปลูกใหม่ซะแล้ว กว่าสิใหญ่กว่าสิได้กินก็โอ้โดนเติบอยู่พี่น้อง แต่ว่าคันเราเด็ดแบบนี้ก็ เนาะ โอ้ตาย นี่โอ้โหอย่างงามสิไปกินเมี่ยงหมูย่าง
ว่า ฮะ บ่ ก็ยังอันไอ้บางอย่างคงจะไปหาอยู่นั่นล่ะ บ่